สวัสดีครับพี่น้องโคกหนองนาออนไลน์ทุกท่านนะครับวันนี้พาทุกท่านเข้ามาที่สวนสุขใจไร่ทอฝันนะครับ พามาดูนะครับหลังจากที่เรา นะครับปลูก ยางนาไปพร้อมกับตะไคร้แล้วก็มีพืชพี่เลี้ยงนะครับอย่างกล้วยนะครับ ผ่านไป4 เดือนครึ่งนะครับ ก็วันนี้ นะครับตรงกับวันที่ 24 กรกฎาคม 2564 เราพาพี่น้องนะครับมาดูหลุมพอเพียง นะครับ ตอนนี้ต้นกระเจี๊ยบแดงนะครับก็กำลังโต ต้นกล้วยก็ยังคงอยู่นะครับแล้วก็ต้นยางนาด้านในก็สบายดีนะครับ แล้วก็จะมีพืชนะครับที่เลี้ยง ดีอย่างหนึ่งนะครับถ้าเราปลูกกระเจี๊ยบเนี่ยนะก็หญ้านะครับบริเวณโดยรอบจะไม่เกิดเลยนะครับให้ดูนะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับสิ่งที่อยากจะให้พี่น้องโคกหนองนาได้ดูกันนะครับก็คือใช้ ตะไคร้เนี่ยนะครับเป็น พืชนะครับคลุมดินนะครับเป็นพืชที่เลี้ยงในระหว่างที่ยางนา ยังเล็กอยู่นะครับ นะฮะตัวนี้4 เดือนนะครับเราเอามานะครับมาปลูกเนี่ยต้นเนี่ย คืบหนึ่งนะครับความยาวประมาณ1 คืบนะครับแต่ตอนนี้นะครับดูต้นยางนานะครับที่เราลงไปนะครับอยากให้พี่น้องได้ดูนะครับการเปลี่ยนแปลงที่ ต้องบอกได้ว่า ประทับใจมากนะครับกับการใช้ตะไคร้คลุมดินแล้วก็เป็นพืชพี่เลี้ยงบังแดดนะครับในช่วงแรกที่ ต้นยางนา ยังไม่แข็งแรงดีนะครับยังราก นะครับไม่ได้ดีนะครับแต่ตอนนี้นะครับ ผ่านไป4 เดือนครึ่งนะครับเรามาเห็นการเปลี่ยนแปลงนะครับยางนาเนี่ย สูงประมาณนะครับถ้ารวมยอดก็ประมาณ เม็ดหนึ่งได้แล้วนะครับบางต้นนี้เม็ดหนึ่งได้แล้วนะครับ จากต้นเล็กๆที่เราปลูกลงไปก็จะมีบางต้นนะครับก็ลดหลั่นกันลงมาแต่โดยรวมนะครับโดยรวมที่เราเจอนะครับ นะฮะโตทุกต้นนะครับเนี่ยฮะ ใช้ อยู่ด้านข้างกล้วยนะครับทำไมผมถึงปลูกในลักษณะที่ชิดกัน นะครับเพราะว่าพืชยางนาเนี่ยต้นยางนาต้องบอกว่าเป็นพืชที่ ถ้าอยู่ใกล้กันเนี่ยนะครับจะแย่งกันโตนะครับจะแย่งแสงกันนะครับถ้าเราปลูกห่างนะครับต้นเขาค่อนข้างที่จะอวบแล้วก็แตกกิ่งก้าน นะครับเพราะฉะนั้นจะทำให้เขาโตช้านะครับการให้เขาโตแล้วดิ่งตรงไวนะครับ ปลูกชิดกันครับ นะฮะ นะครับแล้วก็อีกนัยยะหนึ่งนะครับสำหรับท่านใดที่อยากทำเป็นไม้ล้อมนะครับก็สามารถขุดล้อมได้ต้นหนึ่งในเมื่อถึงระยะเวลาที่ต้องการนะครับก็ประมาณสักปี2 ปีนะครับก็สามารถล้อมได้ นะครับ ตอนนี้ผ่านไป4 เดือนนะครับ ดูการเปลี่ยนแปลงที่ค่อนข้างที่จะ คือประทับใจเลยนะครับเนี่ยฮะดูต้นนะครับ นะสูงมากนะครับสูงมากวันนี้วัน ฝนตกนะครับฝนตกรินๆนะครับก็บรรยากาศสบายๆกลางท้องทุ่งนากลางสวนสุขใจไร่ทอฝันนะครับเป็นสวนเกษตรนะครับที่ผมได้ทำ เอง นะครับ คือต้องการที่จะเรียนรู้ นะครับแล้วก็ทำให้กับพี่น้องดูนะครับหญ้าค่อนข้างรกนะครับเรายังไม่ได้ตัดหญ้าเพราะว่า ช่วงนี้นะครับมีกิจกรรมก็คือมีในเรื่องของการ ออกอบรมนะครับนะโคกหนองนานะครับ ก็มีการเอามือสามัคคีนะครับก็จะไม่ค่อยมีเวลาที่จะมาดูแลสวนเนาะแต่ก็สามารถอยู่ได้นะครับหญ้าไม่ใช่ ศัตรู ของต้นไม้นะครับถ้าหญ้าเนี่ยถ้าเราตัดคลุมเนี่ย จะเป็นไม้ที่ เป็นพืชนะครับเป็นปุ๋ยอย่างดีนะครับเป็นปุ๋ยอย่างดีนะครับเรามีไพลด้วยนะครับนะฮะเรา ได้ลงไพลไปด้วยนะครับเนี่ยฮะเราปลูกไพลไว้ นะครับไว้เป็นพืชสมุนไพรนะครับพืชความหวังนะครับของ ในยุคนะครับที่เขาบอกว่าภาวะวิกฤตนะครับโควิดแบบนี้นะครับ ก็สามารถที่จะช่วยได้ นะครับให้ดูนะครับโดยส่วนมากแล้ว ต้นจะตรงโตสวยนะครับ ตรงโตสวยนะครับ ก็จะมีบางพื้นที่นะครับที่จะชุ่มน้ำนิดนึง นะก็จะโตช้านะครับ ก็จะมีตรงที่ที่เรา ใช้ด้านนู้นนะครับนะฮะเป็นพืชพี่เลี้ยงเหมือนกันก็โต แต่ค่อนข้างที่จะไม่ได้สูงเหมือนตรงที่เรา เรียกอะไร ตรงที่เราใช้ ตะไคร้นะครับ คลุมนะครับนะสังเกตดูนะครับตรงนี้ก็ยางนาเหมือนกันนะครับแต่ก็ยังไม่โตเท่าไหร่นะครับนี่ฮะ ยัง ต่ำอยู่นะครับ จะไม่เหมือนตรงที่เราใช้ ตะไคร้ นะครับเป็นพืช บังแดดในช่วงแรก นะครับบังแดดในช่วงแรกนะครับนี่ฮะเห็นไหมฮะ นะครับ แตกต่างกันนะครับแตกต่างกันเลยนะครับ ตรงนี้นะครับหญ้าเราจะไว้เกี่ยวให้วัวด้วยเพราะฉะนั้นเราไม่ได้ที่จะตัดไวนะครับ ตัดเป็นช่วงเป็นระยะนะครับเพราะว่าเรามีการเลี้ยงวัวด้วยเนาะนะครับ เอาให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับสำหรับพี่น้องท่านใดที่สนใจในเรื่องของการทำการเกษตรนะครับโคกหนองนานะครับ นะฮะ ต้องใช้ใจจริงๆนะครับในการทำการเกษตรเนาะนะครับ วันนี้เอาแค่นี้นะครับจะให้ดูคร่าวๆนะครับเดี๋ยวมีอะไรดีๆนะครับมาแนะนำเดี๋ยวผมจะมาแนะนำให้กับพี่น้องเราชาวเกษตรชาวโคกหนองนาทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณและสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ